บริษัท STRONGLAND เป็นบริษัทที่ดี ทุกคนเป็นมิตรทั้งหมดติดต่อง่าย คุยง่าย โอเคทุกอย่างเลย สวัสดีค่ะ ชื่อดวงดาวค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อโกลดผมมาจากสวิตเซอร์แลนด์
บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา พี่ติดตามใน YouTube แต่ว่ากลับมาอยู่เมืองไทย และเราจะมาสร้างบ้านที่ด่านขุนทดก็เลยคุยกับแฟนว่าดูบริษัทสร้างบ้าน ดูบริษัทนู่นนี่นั่นหลายที่ แต่ก็มาถูกใจที่ STRONGLAND เพราะติดตามเข้ามาตลอด 3-4 ปี ก็เลยคุยกับแฟนว่าโอ้กลับไปเมืองไทยนะ เราต้องเอาบริษัท STRONGLAND แน่นอน ดูบ้านดูคนคอมเมนต์ดูเจ้าของบ้านออกมาพูดเอง มีชาวต่างชาติหลายที่หลายประเทศ คุยกันทางไลน์เพราะดูจากคนที่สร้างบ้านมาก่อนเราเห็นของเขาใช้ได้เลย บริษัท STRONGLAND เป็นบริษัทที่ดี ทุกคนเป็นมิตรทั้งหมดติดต่อง่าย คุยง่าย โอเคทุกอย่างเลย
It's all my wife sees STRONGLAND on YouTube, and I'm very impressed from the business. I'm very satisfaction about the building here, and I see it's a good quality, and I'm very happy. We take it your company for build a house.
คนที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศไทย ถ้าอยากจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งแนะนำเลยค่ะ บริษัท STRONGLAND ดีทุกอย่าง รับประกันได้เลยค่ะ สร้างบ้านกับ STRONGLAND สุดแสนสบายใจ
สบายใจ